จับดิเจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บเลย
นั่นน่ะเห็ดปวกเห็ดปวกอันนั้น
เออนั่นโอ้นี่นี่พี่น้องว่าตัว
ไผนั่นน่ะ
นั่นเออนั่น
นั่นครับมันมีหมูอยู่บ่หามกันนะครับนี่พี่น้องเอาจิบนี่
โอ้ยมาเช้าจะพาไฟเปิดลงอันนี้กันยัง
บ่เป็นหยัง
ถ้ามันเห็ดปวกเนาะ
ไหน
เคยออกอยู่ดิ
ก็เฮ็ดปัวข้างๆเลยแหละครับนี่แหละครับพี่น้อง
เห็ดปวกตาดน้อย
เออพี่น้องมาหาเห็ดว่าพ่อเห็ดนี่ครับนี่เรื่องจริงครับเรื่องจริง
ว่าเห็ดปวก สายน้ำมันเคยออก
โอ้นี่ครับนี่คือ
เนี่ยว่าตั้งแต่ขา
นะครับก็เอาดีๆเนี่ย นี่แหละครับเป็นว่าบ้านเฮาลูกหลานก็เอิ้นว่าขอขี่ขอเหี่ยวเนาะ เออวางท่านละ เออย่าบ่เฒ่า
เอาหน้าปะเถา
เออนี่แต่ย่าบ่ใหญ่ย่าบ่เฒ่าโน่นหอพี่น้องเอาแต่มาคนพอเห็ดคนที่บ่ว่าว่าโน่นหอหรอก
ขออยากขอกิน ขออยากขอกิน
ผมก็สิว่าซื่อๆนี่ละ คนละคนถ่ายรูป
เออนี่เด็ดดอกน้อยอันเนี้ย
มันบอกว่าตัวครับ
เอาใช่ไหมนะ
โอ้เนี่ยหัวหักอีกละ
โอ
ว่าแม่น้นั่นเห็ดปวกสายนะโอ้
ครับพลคนนี่
เห็ดปวกตาบตัวเนี้ย
ถ่ายคลิปพี่น้องว่าตามซื้อเด้อบ่บอกว่าบ่งไหนหรอกครับ บ่บอกว่าพ่อใช้หรอพ่อเห็นแต่ถ่ายในป่าซื่อๆนะครับนี่คือ
เอาขา
ครับคือภาพจริงพี่น้องเอาภาพจริงนี่ ขอฉี่ขอเหี่ยวย่าบ่เฒ่า ผมบ่ได้มาหาหรอกครับบอกซื่อๆมันมีอยู่บ่ไง
เนี่ยก็ยังไม่ทันได้ถอนเอา
บ่จะมาเลิกขึ้นมาขนาดนี้พี่น้องนี่ พี่น้องบ้านไหนผมบ่ฮู้จักดอกนี่ครับเพิ่นมาแต่ไกลอยู่ นะครับไอ้ไม่เป็นน้องบ้านผือบ่ก็
พี่น้องบ้านพื้น
พี่น้องบ้านผือโพดเนาะท่านเนาะท่านออกซื้อก็ได้เด้ครับฮู้อยู่ดอก
เออ
นะครับเอ
เออสร้างมาพออีกเนาะ
อคุณยายไหลเด้เนาะเห็นบ่
คุณย่าไหลนั่นล่ะ
คุณยายไหลกับคุณยายนั่ง ซื้อหยังกับคุณแหล่คุณหยังก่อน
สุดตา
สุดตากับคุณสุดตายามชมกันแล้วกันเด้อ นะครับปฏิว่าคือออกซื้อออกซื้อคนว่าผิดระเบียบแล้วพี่น้อง พอเข้ามาขอจีขอเยียวยาบ่เฒ่าบ่ได้มาลักบ่ได้มาขโมย นะครับนี่ครับเพิ่นไปไหว้ ไปไหว้ ปู่จะไปอ่างค่ำอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้อง ไปไหว้แล้วก็ย่างออกมาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องจริงครับเรื่องจริงผ่านจอผ่านจอมือถือก็แล้วกัน ครับพี่น้อง ผมบ่ได้มาให้หาเห็ดแต่พี่น้องผมมาไหว้เพิ่นนะครับ นี่เป็นคลิปที่สามครับ คลิปที่สามอยู่โนนหอเลยพี่น้อง เออ ลอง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  พี่ไปเห็นยังไงพี่ ไปเห็นยังไงมันก็ไหนเด้อโอ้นี่พี่น้องนี่ไหมไปเห็ดกินบ่ ข่อยบ่ฮู้อยากได้นี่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 แม่นี่แม่ เฮ็ดยังไง นี่แม่นี่แม่เฮ็ดยังเฮ็ดกินบ่
เออบ่
ที่บ่แม่นติ
เออบ่แม่น
โอ้ก็แสดงว่ามันสิมีเกิดอยู่ตัวซั่นน่ะ
เออมันไม่เห็ด
อ่ะ
บ่แม่นเห็ด
อาจจะคือบ่เลิกขึ้นมึงแน่ว่าหั่น
หืมจักแล้วล่ะ
นี่แม่เลิกขึ้นมึงไอ้ห่าที่มีหมูนี่แม่
นี่ดอกน้อย
เออเลิกขึ้นแต่แม่เฮ็ดเป็นหยัง เอออีดีเด้นี่ ขอสิหาซอยเจ้าเด้นี่ ครับพี่น้องเอา นี่คือคลิปที่สาม นะครับที่ผมถ่ายทำอยู่หม่องนี้พี่น้องถ่ายยาวก็บ่ได้ครับ บ่สามารถส่ง ลิงก์ได้ ตาก็บ่ดีดอกครับโอ้นะครับเอา แม่นบ่ อาจจะว่า อันมุคุณย่าเนี่ยไปเอาทางไหนมุคุณย่าไปทางพุ่นไหมพุ่นเด้ เออครับนี่คือพี่น้องเฮ็ด แต่ว่าอันขาวๆเป็นบ่นี่แม่ อันนี้ไหลมาเหมือนกันนี่นี่นี่แม่แม่ขาวๆหน่อยไหม เอาเทียมมาเชียร์มา มาแม่กันนะ
ไหน
นั่นนั่นนั่นซื้อไหนแม่แม่นบ่แม่นบ่ข่อยว่าแน่ใจเด้นี่ อันอันอันขาวๆแปะแปะอันขาว
บ่มีแฮมบ่มีโอ้ตาบ่ดี
ๆแปะแปะอันขาวๆหน่อยแม่แปะใบตองขาวๆแม่น
นี่นะนี่นะ
แม่นบ่ บ่พี่พี่ไม่ต้องข่อยพี่อยู่ติดไปเขาต้องขาวๆแม่นแม่เฮ็ดบ่ทันดอกแม่แม่นี่แม่เออนี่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 เออนี่
เคยแม่นดอก
นี่แม่ตรงมาพี่แม่นบ่ อยู่ข้างๆนี่แม่เออบ่แม่นต้องข่อยตาฝาดเอง
บ่แม่น
ที่บ่แม่นบ่
เออบ่มี
อ๋อ ว่ามันสิเกิดอีกจิบ่ข่อยว่า
ก็สิสอนอีกเยอะบ่รุ่นหุ่นดอกย่วงมันซื่อๆ
เนาะ อืม ครับ เอาพี่น้องเอาคลิปนี้จักน้อยก่อนมาซั่นน่ะ ปฏิว่าคือว่าหาเฮ็ดแน่ปฏิว่า นะครับ ก็ เพิ่นว่าลูกหลานมาขอฉี่ขอเหี่ยวเพิ่นนะครับเป็น ประเพณีนะครับเดี๋ยวสิหาว่าผมบอกบ่ม่วนพี่น้อง เป็นคำที่ลูกหลาน นะครับขอยาพ่อเฒ่าขอยาพ่อใหญ่อ่างคำ นะครับเป็นคำบอกที่ว่า หาอยากหากินเพิ่นว่าขอฉี่ขอเหี่ยวอีปูเด้อเพิ่นว่านะครับนี่คือในเขต ในเขต ไอ้บ้านพืชโพดเนาะในเขตตำบลทุ่งศรีเมืองก็แล้วกันนะครับเพิ่นใส่คำเว้า แบบว่าลูกหลาน เออเพิ่นว่าเออขอฉี่ขอเหี่ยวโทษ อีกครั้งนึงครับพี่น้องไอ้พ่อใหญ่พ่อเฒ่าเพิ่นก็สิพ่อให้พ่อครับพี่น้อง ในบริเวณบริเวณนั้นหอนี่ก็สิมี นะครับมีเห็ด มีเห็ดมีหน่อไม้นะครับคนหาจีปม นะครับหาจีปม นะครับเป็นเรื่อง ธรรมดาซึ่งบ่ได้ทำลายระบบนิเวศต่างๆใดๆทั้งสิ้น ครับบ่ได้ทำลายต้นไม้บ่ได้ทำลายบ่ได้ ถึงว่าขุดเจาะกระจอแค่เห็ดแค่หน่อไม้พี่น้องเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ ผมนี่มา โอ้พี่น้องโอ้เห็ดตั้งแต่นี้ ครับอันนี้ก็บ่แม่นพี่น้องเฮ็ดบ่แม่นให้กินก็คือมึงส่งนี่เนาะคุณแหละคุณสุดตายามชมกันแล้วกันออกซื้อสองเทื่อเลยได้นี่ นะครับ อันนี้คุณหยังก่อนนี่ ฮะ คุณสมบูรณ์นั่งคุณหยังสมบูรณ์ คุณสมบูรณ์สัตว์ตังพี่น้องนี่คือความเป็นอยู่ความหาอยากหากิน
มาหาเก็บเห็ดคือกัน
มหาเจ็บเห็ดเกื้อกันนี่ครับคุณสมบูรณ์สัตว์ตังพี่น้องบ้านพืชโพด นะครับหมู่ที่สองก็แล้วกันเอาผมก็สิหาซอยเด้อนี่เด้อ นะครับนี่คือคลิปที่สามที่ผมมานี่ นะครับย้ำนะครับผมเป็นคนพูดเสียงดังเนี่ย นะครับบ่ได้ใส่เอฟเฟกต์บ่ได้ใส่ไม้ นะครับเพราะว่าไม่เห็นยังสมบูรณ์
สดสด
สดๆครับเอฟเฟกต์บ่ได้ใส่ครับเอาไม้ครับบ่ได้ใส่ นะครับ นี่คือภาพจริงเสียงจริงนะครับเรื่องจริงเรื่องจริงผ่านจอผ่านจอมือถือกันแล้วกัน ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติ กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับช่องผมครับสมชายครับหลักสนามเด้อพี่น้อง ซื้อกับสมชาย อันซื้อว่าสวดนี่ก็ซื้อเรือนมาถ้าเกิด คนเช่าเอิญหรอละคนก็เลย เอิญแต่นักข่าวไปนะ นะครับขอบคุณหลายๆกันละกัน ย่างหาจะบาดก้อนหันในท้ายคลิปเราก็เลย นะครับไปจบคลิปจักหน่อยก่อน นะครับพี่น้อง ครับไอ้ว่าหันคุณไอ้อันย่ากับบ่ได้เด่น มัน ครับนี่คือนะครับ หาเห็ดพี่น้องเขาป้าหาเห็ด ครับ เขาป้าหาเห็ดพี่น้องนี่คือความเป็นอยู่ของพี่น้องในเขต บ้านผือโป้ต บนขวาวนะครับหมู่ที่สองย้ำอีกครั้งที่หลายเถื่อ ครับ ผมนี่ก็หาคือกันตะกี้กับคุณมือบ่ใครได้หาดอกว่าตามซื้อ ครับขอบคุณ ทุกหมองสุบอนกันแล้วกันเด้อพ่อบ่คุณถือตาพ่อบ่ โอ้ไปนะ ครับช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เกี่ยวเขาพี่น้องเอา คลิปนี้คลิปที่สามก็ถ่ายทำเมื่อวันที่ยี่สิบแปด ตุลาสองห้าหกสามพี่น้องวันพุธ นะครับณสถานที่โนนหอเฉพาะอ่างคำกันแล้วกันเด้อ นะครับเรื่องจริงครับเรื่องจริงผ่านจอผ่านจอมือถือ ของผมนี่แหละโอ้ใจมันจะพอได้เนาะโอ้ตัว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 ครับ นะครับผมเพื่อนคนกับว่าบัดมือหลายๆนะครับมือหลายๆคือบ่มาเพิ่นว่านะครับ เห็นจังผู้เพิ่นมาบางหันนะครับขออนุญาตเอ้ยซื้อเด้อพี่น้องเด้อคุณย่าเนาะ บัดเพื่อโพดเพิ่นมาประจำ ว่านเพิ่นว่าเพิ่นได้ขายอยู่ปะนะ ได้ห้าหกร้อยพี่น้อง เห็ดปลวกพวก สายน้ำพี่น้องนี่คือ นะครับบันไดลงไปลำน้ำเสียวเนาะครับอ่า เพิ่นว่าได้ขายห้าหกร้อยว่าซั่นเพิ่นก็ได้มาไหว้ นะครับเจ้าพ่ออ่างคำ แล้วปู่เจ้าพ่อเฒ่านี่ละพี่น้อง ผู้ใดเขามานี่บ่มีผู้สิบ่ไหว้พี่น้อง ไม่มีใครจะไม่ยกมือไหว้เจ้าพ่ออ่างคำ แม้แต่ขี่รถผ่านถนน บ่ไหว้ก็ต้องบีบแตรพี่น้องบีบแตรเป๊กเป๊กเป๊ก ครับ สบุญ ไม่ไม่ยังท่านนี่ เฮ็ดยังนี่ บ่แม่นบ่ โอ้ครับเอา พี่น้องการเจ็บเห็ดกันระมัดระวังกันแล้วกันเด้อพี่น้อง ช่วงนี้มีข่าวว่าเห็ด เป็นพิษกะหลายพี่น้องกันระมัดระวังกันแล้วกัน นะผู้คนที่ไม่รู้ครับอย่าเก็บไป ถึงเก็บไปกลับไปให้ผู้เพิ่นฮู้นะครับ มึงสะกอนจังคอยเอาไปกินเอาไปรับประทานพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดพี่น้องโกโดอยู่ครับพี่น้อง เจ้าว่าเห็ดหยังผมบ่ฮู้คือกัน นะครับ ย้ำนะครับเห็ดนี่นะครับบางงองที่เป็นข้าวอยู่ใน ทางด้านโทษนะครับฝ่ายสาธารณสุขเพิ่นแจ้งมาในกลุ่มอสม นะครับ มีเห็ดพิษเห็ดเป็นพิษ มาเราเอิ้นว่าเห็ดไตเบือไตเบี้ยพี่น้อง นะครับ ก็มีเฮาก็ต้องระมัดระวัง นะครับจังที่ผมเคยบอกว่า เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกอีหลี แต่ว่าไปเกิดอยู่ในหมองที่เพิ่น ใช้ยาใช้สารเคมีฉีด พ่นต้นไม้หยังก็ตามแต่พี่น้อง มันย่อยมันเหี่ยลงมันหยดลง นะครับ พี่น้องก็ไปพอเห็ดปวกอุ้ยพี่น้องห้อยพี่ พี่น้องห้อยห้อยมันเอาพี่น้องนี่คือนะครับพี่น้องยางมาระวังตกน้ำตามนี่พี่น้อง นะครับเพิ่นเคย ไปพอเคยเจ็บมากินพี่น้องเป็นอันตรายถึงชีวิต เห็ดปวกก็จริงแต่ว่าไปเกิดอยู่ในหมองที่ว่าเป็นพิษ มันกระดูดซึมเข้าไปในหากในเห็ดแต่ว่าทำให้ เกิดอาเจียนไปหาหมอว่าท่านครับเสียชีวิตนะครับพี่น้องเอา นี่คือเรื่องจริงก็เรื่องจริงผ่านจอผ่านจอมือถือ นะครับผมโอ้พี่น้องเห็ด นะครับย้ำนะครับ ระมัดระวังในการเจ็บ นะครับ ในการเจ็บในการเอาไปแล้วถ้าบูจักอย่าเจ็บนะครับอย่าเอาพี่น้อง เอาแต่แต่พอเห็ดที่เขาหูจัก นะครับ หันในเขตใดมองไหนที่ว่า นะครับมีเห็ดที่เห็ดไตเบื่อเห็ดเป็นพิษ พี่น้อง ดีที่สุดพี่น้องบ่ต้องเก็บมาไม่เห็ดปวกกระซามเห็ดหยังกระซาม ก็เพราะว่าเป็นอันตราย ครับเป็นอันตรายต่อ ชีวิตเนาะ ก็แล้วกัน นะครับฝากพี่น้องไว้นำ นะครับเวลาเขาไป ซื้อเห็ด นะครับเอา จะขอโทษมากต่อครับจะน้อยครับ เอาพี่น้องเอาย้ำอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเอา ขอบคุณทุกหมองสุบอนกันแล้วกัน น้องเอ่อนี่แหละเพิ่นว่ามาขอ เจ้าพ่ออ่างคำมาขอ อยากขอจินนะครับขอขี่ขอเหี่ยวสดนะครับ เออเจ้าพ่อเฒ่าเพิ่น อ่า ขอบคุณและขอบคุณนะครับพี่น้อง หม่องสุบอนอ่า เอาตามนี้ละเนาะครับอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับ อ่าอยู่ดีไม่แห้งมีความสุขความเจริญกันแล้วกันเหมือนเดิม ขอบคุณและขอบคุณสวัสดีครับผม